ค่ะ
ขายได้เกือบพันละมั้ง
กลัวไซส์ S ด้วยดิพี่ มัน S เปล่าวะ
ลุ้นเอาอะไม่รู้ว่ะ
เออ
เออส
ขอ
อ่า
าถูกดีดีฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ๋อถ้าไซส์อะไรดี
L ก่อนเลยตัวเนี้ยขอ L ก่อนเลยพี่
L X L
L X L เหรอพี่เต้ดีๆนะ
ต้องใหญ่
ตัดข้างนี้พี่ข้างนี้ข้างนี้ใช่ใช่ข้างนู้น
ง่ายๆ
อ๋อถ้าเป็นนี้ตัวกี่บาทอย่างงี้ เป็นพันเหรอ
เป็นพันถึงดิ
ใช่ไหมที่
เป็น
น่าจะ
พี่เต้บอกเป็นพันใช่ไหม
พันเลยอ่ะตัวเนี้ยครับ
เออคนขายการ์ตูนใส่การ์ตูนก็จะแพงเนาะอืม
ถ้ามันถ้าไซส์ใหญ่นะ
มาสิ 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 นี่ลุ้นลุ้นลุ้นไซส์ลุ้นไซส์ไซส์หน่อยเอ้ย
เฉี ย โอ้โหไซส์ L เฮีย
ได้อยู่
เออ
โอ้ M
เออ M ป่ะ
M M
น่าจะ M ดีกว่า S อะ
โอ้ดีกว่า
ก็ดีกว่าดีกว่า
ดีกว่า S อะ
มา
มามาแล้ว
สแกนครับพี่เขาสแกน
ค่ะ
ผมกองรวมนะ อันนี้จำได้
รวมได้
ได้เลย
อยู่
รวมได้ รวมได้น้องรวมไปเลยอยู่สองลูก
ไม่เป็นไรสองลูกอยู่ดี
อ่า ที่เป็นโรคไม่ได้คัดหัว
เขาคิดเป็นลูกอยู่ ใช่นี่เออ
นั่งดิ
มาเลย มาเลย
เออนั่งดิ
นั่งเลย นั่งนะ
ช่วยพ่อสิลูก
ช่วยพ่อเร็วเอ้ยกลายเป็นพ่อลูกกันตอนไหนเนี่ย
ใช่เป็นพ่อลูกกัน
เออ
ลิก
ลิกลิก
แล้ว
เรียกของจริงว่ะ
เอ้ย
ตอบลิก
ขอบคุณนะคะพี่ ขอบคุณค่ะ
มันบอล
อ
เฮ้ยแต่ได้อืยู่
ม
สองพันไวๆ
แต่ชื้นไปก่อน
ไหนดูโชว์หน่อย
ดีกว่าปั๊มคอ
ใช่
ปั๊มคอก็ใจสลายอะ
นี่ เออ มีป้าย
หายไปมันเป็นพัน
เลย เออรอดแล้ว